มาดูเรื่องของอากาศร้อนที่ก็ส่งผลกระทบกับธรรมชาติเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของปะการังฟอกขาวคุณวินิษฐาครับ อย่างในไทยเองก็ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกเรานั่นเองนะฮะ
มีข้อสังเกตล่าสุดจากหน่วยงานที่สหรัฐนะคะ ระบุว่าปีที่แล้วเนี่ยทั่วโลกอาจจะเกิดปะการังฟอกขาวถึงกว่าร้อยละหกสิบโดยเฉพาะที่มหาสมุทรแอตแลนติกที่นั่นปะการังเผชิญความร้อนระดับที่ก่อให้เกิดการฟอกขาวถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ค่ะ เป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะสำหรับที่มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มีภาพเป็นแนวปะการังจากที่เม็กซิโกที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาในสหรัฐกับแถบซานติอาโกที่คิวบาเป็นภาพจากช่วงปีที่แล้วซึ่งเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่มาประกอบรายงานของทางองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่า NOAA ที่เปิดเผยมาล่าสุดเกี่ยวกับสถิติการฟอกขาวของปะการังนะคะหลังจากที่พบว่าตลอดช่วงปีที่ผ่านมาแนวปะการังทั่วโลกเกือบสองในสามเผชิญความร้อนในระดับที่จะก่อให้เกิดการฟอกขาวได้ โดยปะการังในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากอุณหภูมิของมหาสมุทรที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะปีที่แล้วปะการังในมหาสมุทรแอตแลนติกกว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด เจอความร้อนในระดับที่จะก่อให้เกิดการฟอกขาวได้ นักวิทยาศาสตร์ในประเทศต่างๆรายงานการพบปะการังฟอกขาวในอย่างน้อย สามสิบสอง ประเทศและดินแดนนะคะ โดยประเทศล่าสุด ที่รายงานคืออินเดียและศรีลังกา เดือนที่แล้ว NOAA ประกาศว่าโลกกำลังประสบกับภาวะปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ระลอกที่สี่จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประกอบกับปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะที่ทำให้อุณหภูมิของมหาสมุทรสูงเป็นประวัติการณ์ด้วย ขอแก้ไขตัวเลขนิดนึงตัวเลขของประเทศและดินแดนต่างๆที่พบปะการังฟอกขาวคืออย่างน้อย หกสิบห้า ประเทศและดินแดนนะคะที่มีรายงานเข้าไปล่าสุดคืออินเดียกับศรีลังกาและบ้านเราเราก็นำเสนอข่าวนี้กันมาต่อเนื่องหลายวันนะเห็น
ครับ
ค่ะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่า กำลังใกล้หน้าฝน
อา
รอความหวังว่าฝน
อืม
อืม
ที่ตกลงมาอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้บ้างแต่ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็ประเมินว่าในช่วงอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านี้เป็นไปได้ว่าสถานการณ์อาจจะยิ่งย่ำแย่ลง
ครับ
ครับ
คือผมเคยอ่านจากนิตยสารขออนุญาตอ้างอิงนะครับ National Geographic ที่บอกว่าถ้าสมมติว่ามีสถานการณ์บางอย่างเช่นน้ำทะเลอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ว่าส่งผลที่ทำให้ปะการังฟอกขาว แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่อุณหภูมิน้ำทะเลสูงกว่าปกติ
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือนปะการังที่ฟอกขาวมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นได้ แต่ถ้าเกิดว่านานไปมากกว่านั้น โอกาสที่จะกลับมาฟื้นหรือว่าอาจจะตายถาวรเนี่ยมันค่อนข้างสูงมาก ทีนี้ก็คงจะต้องมาคำนวณหรือว่าอาจจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วล่ะครับว่าถ้าบอกว่าน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นทั่วโลก อย่างในบ้านเราเองเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนไหน อุ่นกว่าปกติมากขนาดไหน แล้วมันยาวนานแค่ไหน มันจะส่งผลอย่างไรในอนาคตด้วย
ค่ะ
มันก็น่าจะทำให้เราสามารถคาดการณ์แล้วก็ประเมินถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ อย่างตอนนี้เท่าที่ผมจำได้เนี่ยเราอ่านข่าวเรื่องสองสถานการณ์ปะการังฟอกขาวในบ้านเรา น่าจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือนแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะว่ามีข่าวว่าอุณหภูมิน้ำทะเลมันเกิน สามสิบ กว่าองศาเซลเซียสมาตลอดเลยนะครับ
ทำสถิติใหม่เรื่อยๆ
โอ้โห ครับ